ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานเปิดตัวแบรนด์ วีทอลไลฟ์ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็ก Iron Plus Elderberry and Multivitamin หรือธาตุเหล็กพี่หมี ต้อนรับวันเด็กด้วยของขวัญสุดพิเศษสำหรับเด็กและเยาวชน โดยเภสัชกรหญิงเพ็ญพรวัฒนชัยสิริกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Risco World Business จำกัด และบริษัท Risk Perfect Center จำกัด ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคาร Unilever พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดส่งมอบความสุขให้เด็กไทย เติบโตสมวัยอย่างมีคุณภาพ พร้อมสุขภาพที่แข็งแรง โดยมี brand ambassador สุดน่ารักพี่หมีพิงค์มาสร้างสีสันและส่งมอบความสุขให้เด็กๆในงานอย่างอบอุ่น พร้อมด้วยแขกรับเชิญพิเศษต่ายชุติมา และน้องพิพิมลิ้มเจริญรัตน์คู่แม่ลูกสุดน่ารัก มาร่วมแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกให้มีสุขภาพแข็งแรง สดใสสมวัยและเติบโตอย่างมีคุณภาพครับ
วันเด็กวันนี้นะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เข้ามาร่วมงานเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็แบรนด์ของเราค่ะ ก็คือแบรนด์ Vital Life ค่ะธาตุเหล็กพี่หมีของเรานะคะ ดูแลสุขภาพของเด็กไทยทุกคนค่ะ
อย่างไรแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับวิตามิน
ค่ะตัว Iron Plus นะคะ ก็คือเป็นธาตุเหล็กพี่หมีค่ะ ตัวธาตุเหล็กตัวนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะทำให้น้องนะคะ มีความเจริญอาหารมากขึ้นค่ะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของสมองแล้วก็สายตาอีกด้วยนะคะ
ซึ่งมีสูตรอะไรบ้างครับผม
สูตรตัวนี้ค่ะ วิตามินของเราค่ะ รวบรวมสูตรนะคะ ก็คือมีวิตามินมากถึง สิบสาม ชนิด เรานำเข้ามาจาก หก ประเทศเลยค่ะ
อย่างแนะนำถ้าผู้ปกครองจะให้เด็กกินต้องเป็นเด็กอายุเท่าไหร่หรือว่าจะต้องมีภาวะยังไงหรือว่ากินได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะธาตุเหล็กพี่หมีของเรานะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่น้องหนึ่งปีขึ้นไปเลยค่ะ
อืมอ่ะอย่างต่างเป็นไงบ้างกับเรื่องการบำรุงรักษาดูแลลูกเราเราให้ความสำคัญกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นคนจริงๆเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องการทานวิตามินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอะเราไม่สามารถทานอาหารได้ครบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางวันเราก็ทานขนมอะไรอย่างงี้เราก็แบบเออแบบละเลยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่เราก็ต้องทานเอ่อตัววิตามินเสริมเข้าไปเพื่อให้ครบสิ่งที่สารอาหารที่ร่างกายต้องการครบ
อืม
ทุกวันเนี้ย
อย่างในเรื่องโภชนาการเราดูแลน้องพี่พิมยังไงบ้างแบบต้องเป๊ะแค่ไหนหรือว่าจะต้องขับ
ก็ในเรื่องโภชนาการก็คือเหมือนเราจะต้องแบบแต่ละมื้อก็คือเอาให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบปลาข้าวมีซุปมีอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ามีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเขาทานได้น้อยหรือว่าช่วงที่เขาแบบไม่ทานไม่ครบหรือว่าเอออยากจะเกเรบ้างทานขนมแต่ว่าน้อยๆไม่ไม่ค่อยก็จะเสริมวิตามินให้เขา
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่ะอย่าง พี่พิมเป็นผู้ใช้จริงอ่ะเป็นยังไงบ้างพอกินแล้วยังไงบ้างคะ
เป็นไงคะรสชาติ อันเนี้ยอร่อยไหมคะ
ให้เท่าไหร่อ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้หนึ่งหมื่นเต็มสิบ
เออวิธีการกินเป็นยังไงบ้างสำหรับพี่พิมเองมันกินง่ายแค่ไหน
ทานง่ายไหมคะเป็นยังไง
ที่คุณแม่ให้กิน
เคี้ยวๆเป็นเม็ดเคี้ยวค่ะ
เอออย่างต่ายเวลาเลือกลูกอาหารเสริมให้กับเด็กให้กับลูกเราเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้าง
ก็จะเลือกอันที่แบบเหมือนไม่มีน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วก็จะเลือกที่ไม่ทำให้ฟันผุอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกแบบเยลลี่ gummy อะไรเงี้ยคือจะไม่ให้ทานเลยค่ะแบบถ้าเป็นวิตามิน gummy อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วฝั่งผู้บริหารฝากผลิตภัณฑ์หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างฝากถึงผู้
ค่ะ ทางเรานะคะก็ขอขอขอฝากนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะก็คือธาตุเหล็กพี่หมีค่ะสามารถจัดจำหน่ายนะคะก็คือในช่อง TikTok ค่ะแล้วก็ทาง ไลน์ ทาง Facebook นะคะ เอ่อ TikTok นะคะเราสามารถติดตามเราได้ค่ะก็คือที่แม่นุ้ย พีเบอรี่ช็อปค่ะ
อ่ะ
คุณพี่ถามเมื่อวานน้องพี่พิมเขาไลฟ์สดเห็นว่า feedback ดีมากมีโอกาสจะแบบตั้งเป็นพรีเซนเตอร์เลยไหมคะ
แน่นอนค่ะ feedback ดีมากค่ะซื้อกันมาหลายชุดมากๆ